สวัสดีครับสวัสดีครับลุงเล็กครับสวัสดีครับลุงเล็กอ่ะลุงเล็กทำตอนนี้จะอะไรปล่อยไล่ทุ่งเหรอ
ครับผม จะปล่อยไล่ทุ่งก่อน
โอเคโอเคโอเค
ได้ ได้เวลาแล้ว
ได้เวลาได้เวลาแล้ว นะวันนี้เนี่ยครับ ฟาร์มแพะ
มามามาเร็วมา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 
ไล่ทุ่งคุณลุงเล็ก
มาเร็วมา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 
เอาแล้วทีเนี้ย เนี่ยครับ แพะไล่ทุ่งโลมาฟาร์ม คุณลุงเล็กครับตอนนี้ก็กว่าสามสิบชีวิตนะลุงเล็กเนาะ
สามสิบสามสิบกว่า
แล้วก็ไล่ทุ่งนี่ ตอนนี้เขารอเวลาอยู่นะลุงเล็กอันนี้เขารู้ว่าเขาจะไปกินที่ไหน
นี่แหละตรงนี้แหละเนี่ย
อ๋อ
ต้นกระถินแถวต้นกระถินแถวนี้แหละ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศอันนี้เขาชอบเขาได้สุขภาพเขาด้วยเนาะลุงเล็กเนาะแล้วก็เขาก็รู้ว่าเขาจะไปกินที่ไหนตรงนั้นนะเห็นไหม
เขารู้เขาเคยไป
อ๋อ
เคยไปถึงที่เขากินเขาก็หยุด
โอ้ง่ายนะลุงเล็กเนาะ
เวลาค่ำมาก็ เข้าคอกเอง
อ๋อ สุดยอดเลยนะลุงเล็กนะ สุดยอดมากๆเลยผมว่านะ
มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
ความสุขอีกแบบหนึ่ง
ความสุขอีกแบบหนึ่ง
ความสุขตอนที่เราตอนที่เราปล่อยเข้ามานี่นะลุงเล็กเนาะ
ตอนที่เราปล่อยเข้ามาเนี่ยเห็น
ตอนที่เราปล่อยตอนนี้แหละ
เห็นไหม
เออ
เห็นเขากินหญ้าเราก็ภูมิใจแล้ว
ผมใจแล้วดีแล้ว
ดีแล้ว
ตรงนี้วันนี้ โอ
มัน้ก็ไปกินนั่นแหละกินกระถินกินอะไรนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมน่ะ
นี่ครับ ฟาร์มแพะไล่ทุ่งโลมาฟาร์มคุณลุงเล็กบ้านเอราวัณ นั่นนะครับ
กินต้นกระถินต้นอะไรนั่น
กระถินนั่นก็อันนี้เขาก็กินยอดพอดีกระถินมันแตกยอดพอดีเนาะ
แตกยอดพอดี
นี่ครับ
อันนี้ผมตัดผมไม่ได้ตัดสั้นผมตัดยาวให้มันแตกให้มันแตก
ตัดยาว ให้มันแตกหลายๆยอดใช่ไหม
แตกแหนงให้มันแตกหลายยอด
เราเอาหลายๆยอดเอา
เอาหลายยอด ให้ฝนตกก่อนผมจะ เอา เครื่องตัดอยู่
เครื่องตัด
ให้มันแตกหน่อขึ้นมาใหม่ถ้าแตกหน่อขึ้นมาใหม่มันจะเยอะกว่านี้อีก
ข้างๆมันนี่ใช่ไหม เอาเหรอ
อ่า
อันนี้มันมัน
ตัดให้มัน
ต้นมันแก่นิดหนึ่งเนาะลุงเล็กเนาะ
เกรียนๆอันนี้ต้นมันแก่แล้ว ถ้าตัวไหนมันหิวมันก็
โอ้โห
กินกินอันนี้เนี่ย
นี่ครับ อี พีที่สอง
หญ้าเนเปีย
อ่า กระถินนั่นก็ยอดอ่อนๆด้วยนะลุงเล็กเนาะ
อ่ามันก็กินลงไปอย่างนั้นแหละเนี่ยกินไป
กินหญ้าอ่อนๆมันแล้วตรงนั้นก็
มันก็กินไปตรงนู้นกินเข้าป่าไปตรงนู้น
นั่นนะครับ มันก็รู้ว่ามันจะกินตอนไหนแล้วมันจะอิ่มตอนไหนคุณเล็กแล้วก็รู้เดี๋ยวมันก็มาใช่ไหม
เดี๋ยวก็มา
อ๋อ
ค่ำมันก็มา
นู่นนะครับกระถิน นู่นนะครับบรรยากาศ แพะไล่ทุ่งฟาร์มนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับที่เป็น อ่า เยี่ยมชม ตอนนี้ นี่ครับมาชมบรรยากาศกันนะครับ แพะไล่ทุ่งคุณลุงเล็ก ก็มีกับเขาด้วย เนี่ยครับ โอ้โห เราเห็นอย่างนี้เราชื่นใจแล้วลุงเล็กเนาะ
ชื่นใจ
โอ้ย
เราก็มีความสุขอยู่กับมันนี่แหละ
มีความสุขกับมันแล้วเนี่ยแค่นี้นะ
เออ
แล้วบังเอิญเราก็มีพื้นที่ตรงนี้ด้วยเนาะลุงเล็กเนาะ
พื้นที่ตรงนี้ด้วย
เนี่ยครับ มันก็จะมีพืชสมุนไพรที่เขากินด้วย
ก็ตัดต้นกระถินนี่แหละให้มันกิน
อ๋อ นี่ครับ
ก็กิน
แพะไล่ทุ่งคุณลุงเล็กนะครับ โลมาฟาร์ม นะครับ ฟาร์มแพะขนาดใหญ่ที่ เลี้ยงมากว่าสี่ปีแล้วนะครับ ฟาร์มนี้ ลุงเล็กก็เอากระถินลงให้มันบ้างใช่ไหม
ครับ ลงมันบ้าง
เพิ่มเติมให้มันหน่อย
เติมเติมให้มันหน่อย
เอาทีนี้ เนี่ยครับ ก็ ตอกระถินมันก็จะเริ่มเตอแตกออกมาใหม่อีกใช่ไหม
มันก็เริ่มแตกมาอีก
โอ้ กระถินนี่คุณลุงเอาเมล็ดมาหว่านไหมก่อนนั้นนี่ไหม
อันนี้มันเกิดเองครับผม
โอ้เกิดเองเหรอ
ครับ ไม่ได้หว่านหรอกมันเกิดเอง
โอ้โห
หน้าฝนใบมันจะเยอะหน่อย
โอ้ นี่ครับ ฟาร์มแพะไล่ทุ่ง อืมสุดยอดบรรยากาศเนี่ยเนาะ ดูดิครับ เอาเต็มที่เลยนะครับสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ที่อยากเห็นแพะ ไม่อยากให้ถ่ายใกล้ๆหน้า
อ่า
คนสัมภาษณ์ <laughs> อยากเห็นแพะเป็นไงครับทีนี้ อี พี นี้ สมใจหรือยังครับ <laughs> อยากเห็นแพะกินกระถินเอาจัดให้ นะครับ นี่ครับยอดกระถินอ่อนๆก็เป็นอะไรที่แพะมันชอบนะครับ มันจะกิน นี่ครับ บรรยากาศ การตัดกระถินให้แพะ นี่ครับ หลังเวลาสี่โมงเย็นนะลุง ลุงเล็กเนาะ
ประมาณสี่โมงเย็นนี่แหละสี่โมงเย็นแล้ว
สี่โมงเย็นก็เขารู้ว่าเขาจะได้กินช่วงเวลานี้แหละเนาะ
เวลานี้แหละ
ไล่ทุ่งที่เราต้องเตรียมอาหารให้เขา กระถินที่เราตัดแล้วเนี่ยอีกไม่นานมันก็แตกยอดมาใหม่ใช่ไหม
งานก็แตกยอดแล้ว
อืม นี่ครับ กินง่ายอยู่ง่าย ข้อมูลที่โลมาฟาร์มเลี้ยงนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะใช้ พืชสมุนไพรที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับ ที่แพะชอบ มาให้เขากินนะครับ แหล่งอาหารที่มีความหลากหลายนะครับ ในเรื่องของ ใบไม้นะครับ ยอดไม้ต่างๆ เป็นยอดกฐินแล้วก็ยอดเครือ ไม้ต่างๆเถาวัลย์ต่างๆนะครับ ที่มี คุณสมบัติที่แพะชอบนะครับ แล้วก็เป็น อะไรที่แพะเขาชอบกินอยู่แล้วนะครับ
กินกินกิน
ตรงนี้ก็จะให้เขา ได้กินอย่างเต็มที่นะครับ ในช่วงระยะเวลาประมาณบวกลบหนึ่งชั่วโมงนะครับ รอบบ่ายรอบเย็น หลังจากนั้นเขาก็จะได้ไปกินอาหารข้นหญ้าสับในโรงเรือนเพิ่มในช่วงเย็นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีฟาง มีอะไรบ้างนะครับที่ เขาชอบกิน ตรงนี้ก็ช่วงเย็นๆนะครับ จะเป็นอีกรอบหนึ่ง เขาก็เลยไม่มีเวลากินเปลือกมัน
เขาไม่มีเวลากินเปียก
นี่ครับ
แต่ถ้าแบกไปให้มันกินก็กินตอนเย็นก็กินอยู่
อืม นี่ครับ มันมันค่อนข้างจะกินเร็วนะเนี่ยลุงเล็ก มันรีบนะลุงเล็กเนาะ
มันรีบ
หรือว่ามันหิว
มันก็ธรรมดาของมันนั่นแหละ
ธรรมดาของมันเนาะมันก็กินประมาณนี้แหละ
ธรรมดา มันก็ประมาณนี้แหละ
เราเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรที่มันต้องกินแต่ใบอย่างเดียวเนาะ
แต่ใบอย่างเดียวกินหญ้าอย่างเดียว
เออ กินหญ้าอย่างเดียวด้วย
ใบไม้อะไรก็ไม่กินนั่นมันมันมันลำบาก
ไม่กิน แต่ว่าแพะเนี่ยมันจะกิน
มันกินหมด
ใบแห้งใบสดใบอะไรกินได้หมด
ใบแห้งก็กิน
กินเปลือกกระถินด้วย เปลือกกระถินเขาก็กิน
นี่แหละก็กินอย่างนี้แหละ แป๊บเดียวก็ทำมันก็อิ่มแล้ว มันก็เดินไปตรงโน้นเดินไปตรงนู้นไปเข้าป่าไป
อืม
ก็ค่ำพอดี
เนี่ยครับ เป็นเส้นทางการกิน เส้นทางที่เขาต้องกินอยู่แล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง แล้วก็เขาก็ได้ออกกำลังกายด้วยแล้วลุงเล็กเนาะ
ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายด้วย แล้วแถวนี้มีหมาไหมลุงเล็ก
มันก็มีอยู่ห่างๆนั่นแหละ ถ้ามันเห่ามันก็วิ่งกลับขึ้นมา ถ้าได้ยินเสียงหมาก็วิ่งขึ้นมา
ใช่ไหม วิ่งมาอาศัยเราใช่ไหมอันนั้นเขาไปอะไรตรงนั้นน่ะ
อาศัยเรา มันก็เคยไปเคยไปกิน
อ๋อ มันเคยไปเนาะตรงนี้เนาะ
มันก็ไปถึงตรงนั้นแหละ
มันมันก็จะไปในส่วนที่มันเคยไป
ส่วนที่มันเคยไปมันก็ไป
ถ้าไม่เคยตรงไหนไม่เคยไปก็ไม่ไป
ถ้าไม่ถ้าไม่เคยไปมันก็ไม่ไม่ไม่กล้าไปหรอกมันกลัว
อ๋อ
ไอ้ที่รกๆมันก็ไม่เข้า
แต่ดูแล้วมันก็มันก็อยากจะอยากจะเดินให้คุมพื้นที่ที่มันไปได้เนาะลุงเล็กเนาะ
อ่าไปเดินไปได้มันก็ไปอยู่
เออ เพราะว่ามันก็อยากจะใช้พื้นที่ ที่มันเคยมาเนาะ
มันเคยมามันก็อยู่แค่นั้นแหละแล้วก็มาทางนี้แล้ว
อืม
มันก็มาหาป่าหญ้าตรงนี้แล้วค่ำพอดี
แต่บางทีบางครั้งเกษตรกรที่เลี้ยงแพะเนี่ยไม่มีพื้นที่ตรงนี้ครับลุงเล็ก
ครับ
ยังไม่มีพื้นที่
ยังไม่มีพื้นที่
สำหรับ ไร่ทุ่งตรงนี้ถึงจะ
นี่นี่แหละ
ถึงจะเป็นพื้นที่ที่ไม่เยอะ แต่ก็ต้องมีก็ต้องมีแต่ละฟาร์มก็ต้องมีใช่ไหม
บางคน บางคนเขาอยากเลี้ยงอยู่ แต่พื้นที่เขาไม่มีอย่างนี้ก็
ใช่ใช่ครับ
ก็มีปัญหาก็เป็นปัญหาอยู่
อืม อย่าอย่าคิดว่าเนื้อที่สองงานสามงานนี่จะไม่มีคุณค่านะลุงเล็กเนาะ
มัน โอ้มี
มันก็มีประโยชน์มากๆมันมีเป็นมันเป็นองค์ประกอบสำหรับ
มีประโยชน์ องค์องค์ประกอบสำหรับคนเกษตรกรอย่างเรา
ฟาร์ม นั่นแหละ
มันมีมีส่วนองค์ประกอบอยู่
แล้วมันจำเป็นต้องมีด้วยแต่ละฟาร์มอ่ะ
จำเป็นต้องมีด้วยแต่ถ้าคิดอยากเลี้ยงมันก็มีองค์ประกอบมันต้องหลายอย่าง คือพื้นที่เราด้วย
แปลงหญ้าแปลงกฐิน
แปลงหญ้า เรามี เรามีที่ดินที่จะปลูกหญ้าได้ไหม แล้วก็มีที่ที่ว่าจะทำโรงเรียนได้ไหมทำไป ข้างในในบ้านมันก็ไม่ได้อีกละ
ไม่ได้อีกใกล้ๆบ้านก็ไม่ดีอีก
มันก็เสียงดังมันก็กลิ่นมันก็
รบกวนชาวบ้านบ้าง
รบกวนชาวบ้านเขา
แล้วก็ต้องแยกพื้นที่ตรงนี้
เราก็ต้องแยกมาพื้นที่
เนาะ
ห่างจากชุมชนหน่อย
ครับ ก็ก็เข้าใจชุมชนด้วยเนาะ
ต้องเข้าใจชุมชนด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราอยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปไม่ไม่คำนึงถึงคนอื่นนะอันก็
อืม
มันไม่ดีหรอก
อืม กฐินนี่มันโตเร็วไหมลุงเล็ก
เออถ้าฝนตกมันก็ตัวเนี่ยตัดทุกปี
ใช่ไหม
ตัดทุกปี
ได้ดูแล้วเนี่ยเมล็ดมันก็หล่นลงที่นี่แหละเนาะ
มันก็หล่นตรงนี้แหละ
ปีใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีกอยู่ดี
ปีใหม่ก็เกิดขึ้นมากินไม่ทันหรอกถ้าฝนตกอ่ะ
อ๋อมีแสดงว่าใช้พื้นที่แค่นี้ก็พอแล้วมั้งลุงเล็กนี่
โอ้ยพอถ้าฝนถ้าฝนตกแค่นี้พอ
พอไหมพอเนาะ
พอ แต่หน้าแล้งก็ไปไกลหน่อยเนี่ยเนี่ยมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกในพื้นที่เราเนี่ย
อ๋อ อืม
เห็นไหมมันไม่ไปหรอกเห็นไหม
อืม
มันก็เคยไปแค่นั้นมันก็หยุด
แต่มันต้องมีไร่ทุ่งบ้าง
มันต้องมีอะไรทุ่งบ้างอย่าขังอย่างเดียว
อืมขังอย่างเดียวก็ไม่ไหว
อย่ายืนลงอย่างเดียว มันไม่ไหว
อืม ไม่ไหว
สุขภาพแพะก็ไม่
บางที
มันไม่ไหวหรอก
นั่นแหละ
ต้องให้มันออกมาข้างนอกบ้าง
บางทีมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราหวงมันมากมันจะดีใช่ไหมลุงเล็ก
โอ้ยมันไม่ดีหรอก
อืมไม่ใช่ว่าหวงมัน
ให้มันออกมาข้างนอกบ้าง
แพงมันหลายมันไม่ใช่มันจะดีนะ
อ่า สองสามวันออกมาข้างหนึ่งก็ยังดี
อืม เพราะว่า ก็เหมือนคนเราเนี่ยแหละเนาะได้ออก
ถ้าปล่อย ก็โอ้ยมันก็
กำลังกายยืดเส้นยืดสายหน่อยมันก็ดี
เหมือนคนนั่นแหละ ถ้ายืดเส้นยืดสายมันก็ สุขภาพก็แข็งแรง
อืม
ก็เหมือนคนนั่นแหละ
เอาเอาเป็นว่าโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาอยากออกมาอยู่แล้วล่ะ
อยากออกมาอยู่แล้วล่ะ
เออเขาไม่อยากอยู่กับที่อยู่แล้ว
ไม่อยากอยู่กับที่อยู่แล้ว
คือเราจะให้เวลาเขาแค่ไหน
เนี่ยให้ให้เขากินได้เลยไอ้ พวกหญ้าอะไรเขาให้เขากินไปเลย
เขากินได้ไม่ได้ก็ขอให้เขาได้เดินเล่น
ขอให้เขาเดินเล่น
นะลุงเล็กเนาะ
ตามที่ผมดูมันก็กินได้แทบแทบทุก ทุกอย่างเลยนะ
แห้งก็กิน
อ่าอันนี้ก็กินเนี่ย
อืม
เนี่ย
ต้นอันนี้ก็กินเหรอ
กินเห็นมันกินอยู่ เห็นมันกินดอกกินใบอยู่เห็นมันเห็นมันกินอยู่
อืม คือจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นยาด้วยนะ ถ้าลุงเล็กเนาะ
ก็สงสัยอยู่
ต้นอันนี้มันเป็นยา
แต่มันขัดเลือดดีนะนี่
นั่นแหละ
ยาขัดเลือด
เป็นสมุนไพรเนาะลุงเล็กเนาะอันนี้เนาะ
เป็นสมุนไพรด้วย
บางทีก็อาจมันก็อาจจะกินเสริมมันรู้ว่ามันจะต้องกินได้เท่าไหร่เนาะลุงเล็กเนาะ
อ่ามันก็กินเสริมของมันไปนั่นแหละ
อืมอันนี้หมายถึงพืชตามธรรมชาตินะครับ
พืชธรรมชาติ
ใบไผ่ก็กิน
ใบไผ่ก็กิน
ใบมะม่วงใบมะขามอ่อนก็กินมะขามแก่ก็กิน
ใบมะขามกิน กินหมด
ลำไย กระถิน
แต่ต้นอะไรต้นน้อยหนามันเห็นไม่ไม่เห็นมันกินนะ
ไม่หนาไม่กินเหรอ
ใบน้อยหนาไม่
มันจะมันจะกลิ่นมันอันนั้นเยอะไม่ใช่ไหมลุงเล็ก
สงสัยมันเป็นอะไรไม่รู้มาเห็นไม่เอาให้กินมันก็ไม่กิน
อืม เขาบอกว่าต้นแคมันก็กินใบแค
แค่แค่ป่าหรือ
ยอดแคที่เราที่เรามาต้มกินอ่ะ
แค่บ้านนั่นเหรอกินกิน
แคบ้านอ่ะ อืม ลำไยมะม่วง
อืม
อ่ามันจะมีอะไรนะเขาบอกว่าใบข่อยใบอะไรก็กินใช่ไหม
ใบไผ่ก็กิน
เออ
ใบไผ่ก็กิน
จริงๆแล้วถ้าเรามีปลูกไว้เป็นสมมติว่าเรามีพื้นที่ปลูก ใบไม้พวกนี้ให้มันกินเป็นสวนใหญ่ๆเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปหาอาหารเลยนะลุงเล็กนี่ผมดูแล้ว
ถ้า ถ้าใบไม้น่ะมันมันโตช้ากว่าหญ้า
มันกว่าเราจะได้ผลผลิตใบมัน
อ่าหญ้ามันโตเร็ว
ใช่
ฝนตกมาปุ๊บมันก็แตก
แต่หญ้ามันใช้เวลาไม่กี่วันใช่ไหมสี่สิบวันห้าสิบวัน
กอแล้วแตกใบออกมาแล้ว อ่า แต่ถ้าเป็นใบไม้ใบต้นต้นใบไม้มันมันช้า
มันใช้เวลานาน
ใช้เวลานาน
แล้วก็ถึงถึงมันกินไปแล้วมันก็แตกช้าอีก
แตกช้าอีกหญ้านี่โอ้ยแป๊บเดียวมันแตกขึ้นมาแล้ว
นั่นแหละ
หญ้า
ตรงนี้ลุงเล็กอาจจะมีการเตรียมพื้นที่ให้มันกินแบบ ให้มันอ่าเอาอาจจะเอาหญ้าอาจจะได้อ่าไม่ใช่
อันนี้อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติ
อันนี้อาจจะเอาอ่าหมายถึงว่าเราจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้มันดีๆไว้พื้นที่กันนี้ก็ได้ใช่ไหม
ได้แต่ไม่ทำ
แต่ยังไม่ทำเพราะว่า
<laughs> ให้มันหากินตามสบายมาเลยให้มัน
เออ อันนี้ให้มันอยู่
ตามธรรมชาติเลย
ให้มันมาดูธรรมชาติเลย
ให้มันมาดูธรรมชาติมันอยากไปกินอะไรก็มันกินเลย
อื ม
เนี่ยมันมันธรรมชาติดี
นี่ฮะกระถินที่ว่ามัน ตรงนี้มันเยอะมากเนี่ยกระถินต้นเล็กๆต้นเล็กต้นน้อยเยอะ
อ่า แต่ถ้าฝนตกเนี่ยก็กินไม่ทัน
กินไม่ทัน คือจริงๆแล้วตรงนี้กรณีตรงนี้ถ้าเอาไปสับมันกินไหมตรงนี้
กินกินถ้าสับกิน
กิน ถ้าไปมันกินเราเรียกอย่างเงี้ย
มันถ้ามันจริงถ้าอยู่อย่างนี้มันไม่กินมันต้องรีบไปหากิน
แต่เรายังไม่มีเวลาไปสับให้มันขนาดนั้น
อ่ามันไม่มีเวลาสับขนาดนั้น แต่ถ้าสับมันกิน
กินไม่เหลือ
แต่มันก็เลียมกินอย่างนั้นแหละเนี่ยกินเลยเนี่ย
เนี่ย เพราะว่าอย่างเปลือกมันก็กินไงตรงนี้
เออเตรียมก็กิน
มันก็เคี้ยวดีด้วยนี่ผมดูแล้วเห็นมันเคี้ยวดีขนาดเปลือกมันนี่มันกินนี่นี่เปลือกอย่างนี้เขาก็กินเนี่ยครับนี่
อ่า
เขาชอบเลยเนี่ย ถ้ามันกินง่ายขนาดนี้เราไปบอกว่ามันเลี้ยงยากมันก็ไม่ใช่แล้วลุงเล็กผมว่า
<laughs> มันก็ไม่ยากหรอก
อืม
สำหรับคนเกษตรเกษตรกรตัวจริงเนี่ยไม่ยากเลย
เกษตรกรตัวจริง
อ่า
ถ้าตัวปลอมนี่อาจจะยาก
ถ้าแต่ถ้าตัวปลอมเนี่ยยากยากแน่นอนเลยแหละถ้าตัวปลอมอ่ะแต่ถ้าตัวจริงนี่ยังไงก็ไม่ยาก
ลุงเล็ก เออ
บุกน้ำลุยโคลนมันก็ผ่านมาแล้ว
ตัวจริง
มันก็จะไปยากอะไรก็ยืนแค่ดูมันเฉยๆอย่างนี้เนาะ
เนี่ยลุงเล็กเราคุยสนุกกันนะลุงเล็กเนาะ
โอ้ย
คุยสัพเพเหระกัน
อย่าไป อะไรคิดอะไรมากมายคนน่ะมันไม่กี่ปีมันก็
เออ เออ
ตายไปแล้วล่ะ
เอาทุกเอาวันนี้ให้มีความสุขก่อนนะลุงเล็กเนาะ
เอาวันนี้ให้มีความสุขก็พอ ขออย่างเดียวเราอย่าไปทำไอ้ความเดือดร้อนให้กับกับคนอื่นก็พอ
อืม อืม เวลาเรามีเงิน
เราก็อยู่กับคน อยู่กับสัตว์นี่ก็ดีแล้ว
อืมอยู่กับนี่แหละเรามีความสุขแล้วล่ะ
เรามีความสุขแค่นี้ก็พอแล้ว
มันโดยธรรมชาตินี่นะลุงเล็กนะ
โดยธรรมชาติแล้ว
เราอยู่กับมันเราก็มีความสุขเราก็เราก็รู้สึกตัวได้เลยว่าเรามีความสุขไง
อ่าเราก็รู้สึกตัวแล้วว่ามีความสุขมันมันดีแล้วล่ะ
อืม
เราไม่ไอ้ไอ้ที่ว่ากลุ่มอะไรโอ้ไม่พูดหรอกเนาะ
เงินเงินทองมันก็ดูจะมันบางทีบางครั้งมันก็ให้ความสุขเราไม่ได้ทุกอย่างนะลุงเล็กเนาะ
ใช่ สู้ธรรมชาติเราไม่ได้ เห็นสัตว์เห็นอะไร เห็นไหมต้นไม้ต้นต้นเขาเรียกต้นหมากเม่า
ครับ
หมากเม่าหมากเม่าใหญ่
ครับ
อันที่ผมปลูกไว้นี่ผมปลูกไว้ให้นกกินนะเนี่ย
อืมแบ่งปันให้ธรรมชาติให้กิน
แบ่งไป สำหรับตัวผมไม่มันไม่ได้กินหรอกผมปลูกไปหลายต้นอยู่
ก็ให้นกให้หนูมากินเอา
ให้นกให้หนูมันกินเลยเห็นมันกินผมก็
มีความสุขแล้ว
มีความสุขแล้ว
อืม
อย่างกล้วยเห็นกล้วยข้างถนนเนี่ย
กล้วยนี่เราได้กินบ้างไหมนี่
เคี้ยวไหนมันแก่ๆผมไม่ตัดให้มันสุกไปแล้วให้นกมากิน
แล้วก็ยังไงเขาก็มากินของเขาอยู่แล้ว
ยังไงเขามากินนกเอี้ยงนกอะไรนกเพาะ
ถ้าเราเอามานี่เขาจะไม่ได้กินนะทีตรงนี้
เนี่ยเขาก็ไม่ได้กินเหลือถ้าเราเอามา
ก็คือถ้าเราก็รู้ว่าเขาจะกินเราก็
เออแต่ถ้ามันมีเออสองสามเครือมันสุกพร้อมกันเราก็เอามาอยู่
อืม
มันถึงยังไงมันก็กินไม่ทันหรอก
อืมเราเองก็กินไม่หมดหรอกเนาะ
เราก็ต้องเอามา เราก็กินไม่หมด
แล้วก็ให้มันกินบ้าง
ให้มันกินบ้าง
<laughs>
เห็นมันกินแล้วก็มีความสุขดี
เออ
เห็นมันมากินกินอะไร
บางที เออ
ต้นหมากเม่าเนี่ยเห็นมันมากินก็ดี
เนี่ยพื้นที่พื้นที่ตรงนี้ลุงเล็กมีพื้นที่เท่าไหร่นะเยอะไหม
<coughs> อันนี้ห้าไร่
อืม
รวมทั้งหมดถึงถนนใหญ่
อะไรลูกเต้ามีเยอะแล้วเขาไม่เอากับเราแล้วเหรอใช่ไหม
อันนี้เขาทุนแหละให้เราเป็นขี้เถ้านี่แหละ <laughs> เขาถึงจะเอา
อืมลูกเต้าก็ดีเนาะลุงเล็กเนาะ
อืม
เลี้ยงลูกนี่เอาเอาอะไรให้ลูกกินลุงเล็กลูกถึง
<laughs>
ลูกถึงรักพ่อรักแม่แท้เหรอลุงเล็ก
โอ้ก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละ
<laughs> ลูกรักพ่อรักแม่
เราเคยลำบากให้ลูกเห็น
ลูกรู้ว่าเราลำบากใช่ไหมก็เลยเห็นใจเราใช่ไหม
ลูก เออ ลูกเคยเห็นเราลำบาก เราไปไถนาตากฟ้าตากฝนอะไรนี่
อืม ฝนแข่งฝนเราก็ทำ
จับรถไถนาลำบากบุกโคลนอะไรนี่
เราก็ทำให้ลูกเห็นว่าเราลำ
เราก็ให้ลูกทำให้ลูกเห็น
อืม
เราอย่าไปทำสิ่งที่เรา
อืม
ไม่ดีให้ลูกเห็น
อืม
พอเราไปทำนาปุ๊บลูกก็ไปด้วย มันก็เห็นพ่อแม่ทำความลำบากเป็นยังไง
อืม เราก็ทำให้เป็นตัวอย่างให้ลูกเลย
เราก็ทำให้ตัวอย่างให้เป็นลูกเห็นไปเลย
แล้วตรงนั้นแหละที่ทำให้ลูกสงสารเราใช่ไหมลุงเล็ก
จะคิดว่าตรงนั้นแหละ
คิดว่าตรงนั้น
คิดว่าตรงนั้นแหละ
แล้วทำให้เขาเห็นอกเห็นใจเรา
เห็นอกเห็นใจด้วย เห็นเห็นอกเห็นใจเราด้วย
อืม ทำให้เขา
แล้วเวลากินข้าวกินอะไรนี่
รู้ว่าจะต้องตอบแทนเรายังไงด้วย
ต้องตอบแทนยังไงด้วยต้องต้องต้องบอกไปด้วยว่า เราก็ต้องเปรียบเทียบ
อืม
ระหว่างคนไม่ดีกับคนจนแต่นิสัยดี เราต้องเปรียบเทียบ
อืม ลูกก็ก็ซึมไปกับความที่เราสั่งสอนตรงนี้ด้วย
ก็ก็ซึมก็ซึมไปสั่งความสั่งสอนของเรามันก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ จะปฏิบัติยังไงให้ลูกเห็น
อืม เราปฏิบัติดีให้ลูกเห็นตลอดเลย
เราปฏิบัติดีให้ลูกเห็นมันเขาก็เอาตัวเราเป็นตัวอย่าง
อืม
แล้วก็บอกไปด้วยว่าเออคนนั้น เขาเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
เราอย่าไปสนใจเขา เราทำของเรา ให้เราดีที่สุดแหละ
อืม
ขออย่างเดียวทำไปให้อย่าให้คนอื่นเดือดร้อน
อืม
เราก็มีความสุข
ครับ
ก็ สอนไป
ตอนนี้น่ะลูกๆเนี่ยก็ เจือจุนตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างดีเลย
อย่างดี
แล้วก็ไม่อยากให้พ่อแม่ทำงานหนักแล้วคุณลุงเล็กคิดยังไงตรงนี้
อันนี้ ตอนแรกผมก็ ขอลูก ลูกบอกว่าอย่าไปเลี้ยงเลยพ่อมันลำบาก
กลัวพ่อลำบาก
กลัวพ่อลำบาก ทีนี้พ่อบอกว่า โอ้
มันเป็นความสุขของพ่อ
มันก็เป็นความสุขของพ่อให้พ่อเลี้ยงเถอะ
อืม
ขอสักสามตัวก็พอ
ตอนแรกอะ
ตอนแรก
จริงๆแล้วเราก็ซื้อเองก็ได้แต่ว่า
เอาซื้อเองก็ได้แต่
ลูกก็อยากซื้อให้เราเลี้ยง
ลูกก็อยากซื้อให้เราเลี้ยง
ลูกก็อยากตอบสนองเรา
ลูกก็อยากเออ
ถ้าเราถ้าเราอยากเลี้ยงอะไรก็อยากสนับสนุนเรา
เขาก็คิดว่า พ่ออยากมีความสุขอยู่กับ ธรรมชาตินั่นแหละเขาจึง
ตอนนี้ตอนนี้ลูกมาเห็นเราทำตรงนี้แล้วเรามีความสุขจริงๆแล้วลูกรู้สึกยังไง
โอ้ลูกเขาก็ดีใจแล้วเห็นเขาเห็น
อ๋อ
พ่อปล่อยแพะมาเลี้ยงเขาก็ดูเออเขาก็มีความสุขไปด้วย
เขาก็มีความสุขแล้วเขาก็เห็นว่าเรามีความสุขด้วย
เออเขา เออเราก็มีความสุขไปด้วย
อืม ทุกวันนี้เขาก็คงไม่อยากห้ามเราแล้วมั้งลุงเล็ก
เขามีแต่เขาจะซื้ออะไรลวดหนาม <laughs> ตะข่าย
ตอนนี้เขาจะซื้อตะข่ายมาล้อมให้เรา
ตะข่ายนี่เห็นไหมกำลังล้อมอยู่ยังมันยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ
นี่เห็นไหมเสาเนี่ยเสาขาวๆ
อ๋อตรงนี้เขาเขาจะจัดการให้เราเลย
<laughs> เป็นสองแปลงไง
อืม
แต่ยังไม่ทำไม่เสร็จ
ตอนนี้เขาสนับสนุนเราให้เราทำด้วยซ้ำไป
เขาทำซ้ำไปเพราะว่า
เพราะว่าเขาเห็นเรามีความสุขใช่ไหม
เขาอยากให้ล้อมล้อมแล้วก็ปล่อยธรรมชาติเลยไม่ต้องไป
อืม
อะไรกับมัน
อืม
ปล่อยมันไปทำมาหากินไปวันนี้ปล่อยเข้าล็อกนี้ แต่วันอีกสองสามวันก็ปล่อยก็ไปอีกล็อกนู้นอย่างนี้นะ
ครับ ตอนนี้ถ้าเรามีตะข่ายทำเป็นสองล็อกแล้วก็สลับกันอย่างนี้เราก็จะสบายขึ้นเนอะลุงเล็กเนาะ
สบายขึ้น
ครับ
คิดว่า เอา
หลัง
คิดว่าถ้าเราไปทำนานะ เรามาเลี้ยงอันนี้เนี่ย สัก เรามีสัก เอายี่สิบแม่ไป
ยี่สิบแม่เนาะ อืม คือลุงเล็กกำลังจะบอกว่าเราลงทุนแค่นี้กับกับตัวเมียแค่นี้เนี่ย
ขายทุกวัน อ่ามันลงทุนครั้งเดียวมันลงทุนครั้งเดียว
เราก็สามารถทดแทนไอ้สิ่งที่เราทำงานประจำที่เราเคยทำมาได้เลย
อ่า เอาแค่นี้พอ ไอ้ไอ้ตรงทำนาทำไร่ไม่ต้องหรอกเพราะว่า
อืม
อายุป่านนี้แล้วไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจอันนั้นแล้ว
ตรงนั้นมันลำบากแล้วก็ลงทุนเยอะด้วย
มัน ลงทุนเยอะลงทุนทุกปี เห็นไหมไร่มันเขาทุกปีใช่ไหมลงทุน
จะทำใหม่จะทำอีกปีหนึ่งก็ต้องลงทุนใหม่อีก
จะทำใหม่ ลงทุนอีก
อืม
ค่าไถ ค่าหยอดค่าพันไอ้โอ้สารพัดอย่าง
อืม ทุกอย่าง
แล้วก็มาเสี่ยงกับฟ้าฝน ถ้าปีไหนแล้ง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่ได้ทุนคืนด้วยซ้ำไป
ให้ทุนคืน ถ้าปีไหนไม่แล้งมันเยอะ
อืม
ราคาตกก็เรียบร้อย
อืม เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ปีหน้าก็ไปควักกระเป๋าใหม่
ปีหน้าก็ควักกระเป๋าใหม่ เข้าหาถามหาธกสอีกแล้ว
ถามหาธกส เออ มันก็จะเป็นวนเวียนอยู่เงี้ย
มันก็
ถามว่าสิ่งที่เราเคยทำมาบางครั้งเราก็ไม่อยากหยุด เราก็อยากอยากทำต่อลุงเล็ก
เราก็อยากทำต่อคือมัน มันเป็นมาแต่
อืม
สมัยไหนแล้ว คือเขาอยากทำ
อืม เราเคยทำเนาะ
เราเคยทำ
เราก็ต้อง เราก็หวังว่าเราก็อยากทำปฏิบัติ
แต่เราแต่ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะที่ที่เขาว่าเขาอยากทำไร่ทำคือเขาต้องดูเขาด้วยว่าพื้นที่เขาเหมาะไหมเหมาะกับจะเลี้ยงสัตว์ไหม
ครับ อืม อืม
คือบางคนเขาก็ไม่เหมาะ
ก็ถามใจเราด้วยด้วย
ต้องถามใจเราด้วย
เออ เรารักแค่ไหน
ว่าเอ้ย รักแค่ไหน แล้วก็ที่เราน่ะอยู่ตรงไหน
มันเหมาะไหม
มันเหมาะไหม
อืม
บางคนเขาก็อยากเลี้ยงอยู่หรอกแต่มันไม่เหมาะ
มันไม่เหมาะ
เขาก็เลี้ยงไม่ได้
อืม อันนี้เขาส่งสัญญาณว่าพอหรือยังอะไรเงี้ย เขาแจ้งกันแล้วว่าเขาจะกลับบ้านแล้ว
<laughs>
ลุงเล็ก
มันจะไปทางนู้นแล้ว
อ่าอันนี้ลุงเล็กใบใบแห้งๆเขาก็กินนี่นี่
กินกินหมดใบแห้งก็กิน นั่น
เออเนี่ยฮะ
นั่นกินง่าย
กินง่าย ถ้าเป็นวัวเป็นอะไรเขาไม่กินนะเนี่ย
ว้ายไม่กินหรอกต้องเป็นหญ้า
เขาไม่กิน อืม
สดๆหญ้าเขียวๆด้วย
เนี่ยเนี่ยเขากินใบอันนี้ด้วยลุงเล็ก
นี่นี่เห็นไหมน่ะมันก็กินเลยนี่ อืมนั่น เนี่ย
อืม
ก็ใบนี่มันก็กิน มันจะไปทางโน้นแล้ว
เลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายดูที่มันกินนี่แหละ
ดูที่มันกินก็พอ
เออ มันยากจริงเหรอ
เออ มันยากจริงเหรอ
<laughs>
อืม
นี่ฮะ ได้สัญญาณว่าส่งสัญญาณว่าวนกลับได้แล้วมั้ง
อ่า มันจะไปทางโน้นป่าหญ้าตรงแล้ว
เออตอนนั้นก็จะมีอาหารโซนที่มันยังไม่ได้ไปเนาะ
ครับ
นี่ครับ
น้ำกระแป๋งเดียวกินสามวันก็ไม่หมดหรอก
อืม ก็มันมันมันไม่ได้ลำบากอะไรนะลุงเล็กเนาะ ก็ปริมาณสามสิบถึงห้าสิบตัวนี่มันไม่ลำบากนะลุงเล็กเนาะเลี้ยงแพะเนาะ
ถ้า ไม่ลำบากหรอไม่ลำบาก
สรุปแล้วนะ
แต่ถ้าเกษตรกรตัวไหนคนคนไหน
ครับ
ที่คิดจะเลี้ยง ก็ก็เลี้ยงได้เลย พื้นที่เราเหมาะนะ
ครับ
ถ้าพื้นที่เราเหมาะพื้นที่เรามีเลี้ยงเลย
แปลงหญ้าก็ควรจะเตรียมไว้สักงานหนึ่งอย่างน้อย
ต้องใจรักนะต้องใจรักนะ
ครับ
แต่ถ้าใจไม่รักก็อย่างว่าแหละ
อืม
ถ้าคิดอยากเลี้ยงก็เลี้ยงเลยคำว่าตลาดนี่ผมว่าไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องพูดถึงเนาะ
ไม่ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึงหรอกเรื่องค้าเรื่องขายนะ
ขนาดผมนี่ยังไม่มีแพะไม่มีแพะขายเลยนี่
อืม
โตไม่ทัน
อืม ไอ้คนมาถามก็มาถามดีดี
ถามดีดี
อืม ไม่ไม่รู้จะไม่รู้จะอะไรยังไงหรือเปล่า
ไอ้ เขาก็
ก็มาถามอยู่นั่นแหละ ลุงเล็กมองว่าสุขภาพแพะก็ไม่ได้เกิดปัญหากับเรามากมายหรอกเนาะ
ไม่ไม่
ไอเราเราก็อาจจะได้ยินมาเยอะก็กลัวกันไปเฉยมั้ง
ไม่มีปัญหา กลัวไม่เฉยแต่เราแก้ได้เราอย่าเราอย่าไปคิดอะไรที่มันยากจนเกินไป
เออ มันยังมาไม่ถึง
มันยังมาไม่ถึง บางครั้งเราคิดว่ายากมันอาจจะง่ายก็ได้
อืม อื ม
อ่า
เพราะว่าบางคนก่อนเลี้ยงนี่ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ายาก
บางครั้งเราคิดว่าง่ายมันจะยากก็ได้ อ่า
ก่อนเลี้ยงนะเพราะว่ารับข้อมูลมาเยอะ
อ่าก่อนเลี้ยงน่ะ รับข้อมูลมาเยอะ เห็นเขา
พอเลี้ยงจริง ๆ แล้ว
เห็นเขาพูดว่าท้องอืดก็ตายเป็นไข้ก็ตายแป๊บเดียวก็ตายใจออกแล้ว
ครับ พอเลี้ยงเข้าจริง ๆ ทีนี้
พอเลี้ยงเขาจริงๆมันไม่ มันไม่เป็นอย่างที่ที่คิดก็มี เออ
<laughs> เป็นอย่างที่
เราอย่าไปตีตัวให้มันหนักจนเกินไป
เออ เราเราต้องดูความจริง
เออเราต้องดูความจริงเราดูความจริงก่อน
บางทีบางทีเอ่อสิ่งที่เรารับข้อมูลมาตอนแรกนี่เราก็รู้สึกว่าเรากลัวก่อน
เออ เรากลัวก่อน
อืม
เห็นเขาพูดโอ้ ที่เป็นแต่ยากแท้
ว่าเป็น เออ เป็นแต่เลี้ยงยากแท้
ก็ต้องเลี้ยงเราเข้าแล้วผู้ลางคน
โอ้ยเราไม่ยังไม่ต้องเลี้ยงดีกว่าเราศึกษาอีกสักหน่อยก่อน
เออศึกษาก่อน
ศึกษาไปศึกษามาไม่ได้เลี้ยงเลย
ไม่เลี้ยงเลย
<laughs> กลายเป็นทิ้งเวลาไปเลยเนาะลุงเล็กเนาะ
เออ เออ
ครับ
อันนี้ผมเนี่ยเลี้ยงมาตอนแรกแค่สามตัวเนี่ยผม
อืม
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่ามันยากมันง่ายนะผมไม่ได้คิดตรงนั้นนะตลาดก็ผมไม่ได้ไม่ได้คิดเลย
นี่ครับ ฟาร์มแพะโลมาฟาร์มนะครับ คุณลุงเล็กนะครับ หมู่สิบครับ บ้านเอราวัณตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง นะครับ ก็ฝากสำหรับทุกท่านนะครับ มีเวลาหรือว่า พูดคุยขอคำแนะนำจากทางคุณลุงเล็กได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ